ไปแหละ
ดีแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหตัดตัว หาแล้วหาแล้ว
โอ้ โบราณเล่นไม่เป็นให้เน่งเล่นไม่เป็นเฮ้ย
เฮ้ยเขาเป็น
ยอด
ที่อ่อนป้าหมอแม่งเศร้าเหรียญเมื่อกี้ยอดเลยก่อน
คนรักผู้ใหญ่ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หาดิ
เจ็บเจ็บเว้ย
ไอเบลไอเบลยิงสามหา
บอกว่าเช่าเล่นก็คือเช่าไม่ได้ตั้งตัวเล่นเฉยๆนี่
โอ้ย เนี่ย
เอาใหม่ไหม ลงเงินกับกูเลยนี่
นี่
แม่งคนนับเสือกโยนไปเรียนมาอยู่เว้ย
อ๋อ
กูนับเข้าเองหนึ่งศูนย์คนเล่นเลยแต่หูมันไส้เว้ย
ยังเลย
อย่างอย่าง สองศูนย์หนึ่งเท่า
ไปในโฮมกูอ่ะ กูนางนากูดิ
มุนแล้ว กูเสียเมื่อย
รูปหล่อครับคนนี้หล่อมากคนนี้เดี๋ยว
เสียเมื่อยเลยว่ะแม่ง
<laughs> เฟซบุ๊กตอนเย็นมึงเจอกู
สองหนึ่ง
ที่หวะ ใส่แล้ว
เฮ้ย
สาม
สามหนึ่ง
โย